ฮะ ว้าว โอเค take
อ่าเพลงเออเดี๋ยวนี้เป็นนะเดี๋ยวนี้เราอะเก่งนะเราอะเออเออ
ลอง read action
ไม่โหนสลิงลงมาเลยล่ะ อ่าหนึ่งสองสามสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า King Power Chinese New Year เป็นไงบ้าง
ครับ ก็วันนี้มาร่วมเฉลิมฉลองนะครับ Chinese New Year กับทาง King Power ครับ วันนี้ก็อยู่ที่ King Power รางน้ำครับ ก็วันนี้ก็กินช็อปเที่ยวครบจบที่นี่เลยครับ King Power ครับ
อาตีมวันนี้ชุดชุดธีมวันนี้ยังไงฮะ
วันนี้ก็จริงๆเป็นหนึ่งในเราเป็นหนึ่งในขบวนอ่าพาเหรดครับ ก็วันนี้เป็นปีปีนี้เป็นปีม้าทองนะเป็นม้าไฟม้าโลกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็น the heir of horse นะครับเป็นแบบว่าราชทายาทที่มีเชื้อสายของม้าครับ
อืมราชวงศ์ไหนเนี่ย
Targaryen <laughs>
ชงไหมคะชงไหมคะ
อะไรนะครับ
ปีนี้
จริงๆเรามีคนเราเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้มะอย่างปีม้าไฟหรือว่าปีชงอะไรเงี้ยเชื่อมะ
ชงพี่จะชงเหรอครับ ชงอะไรนะ ชง
ปีชง
อ๋อปีชง
เออหรือว่าปีเออหรือม้าไฟอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
มันก็จะชงอะไร
เออ
ปีชง
เราเป็น
เออเรา
ปีนี้
คนเชื่อมาเรื่องพวกเนี้ย
เราเชื่อไหมเรื่องเรื่องเออ
เรื่องชงก็เชื่อเชื่อครับ เพราะว่าที่ที่บ้านเขาก็ค่อนข้างเคร่งเครียดเรื่องนี้ครับก็ไปศาลเจ้าพ่อเสือไปเล่งเน่ยยี่กันทุกปีครับ
เชื่อ
เออแล้วปีนี้สกายชงไหมคะ
ปีนี้น่าจะยังไม่ชงครับ เพราะว่าเคยชงติดมาแล้วน่าจะสามปีติดอะครับ
รู้จริงเหรอ
จริงเหรอ
มันมีปีหนึ่งที่แบบว่าชนกับปีตัวเองคือชนกับปีตัวเองคือชงอยู่แล้วใช่ไหมสมมติเราเกิดปีม้าแล้วก็ปีนี้ปีม้าก็ชง
อืม อืม
อ่าแล้วก็ปีตรงข้ามคู่คู่อะไรคู่อาฆาตเรียกว่าอะไรอ่า
อ่าคู่อริอะไรเงี้ยก็จะมา
ใช่
คือชงมาสามปีติดเลย
ใช่ประมาณสามปีติดครับ
แล้วคือเกิดเหตุ
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงว่าทำไมมันถึงไม่ดี
รู้สึกจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ก็เขาบอกว่าชงอ่ะก็เราก็แบบไปทำ
แต่แต่เรามีเหตุการณ์อะไรที่มีความรู้สึก
เออสามปีติดมันมีอะไรติดติดขัดขัดไหม
ติดติดขัดขัดหรอก็จริงๆก็ไม่ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเราก็แบบว่าใช้ชีวิต happy ปกติแหละเออไม่ไม่ได้มีแบบเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าร้ายแรงเออผมว่ามันก็เป็นหนึ่งหนึ่งในความเชื่อเราก็แบบเชื่อไว้แต่สุดท้ายมันก็แบบผมว่ามันอยู่ที่เราอ่ะเราก็
อืม
ระวังตัวมีสติมันก็น่าจะโอเค แต่มันก็ยากเลยเนาะสติมีสติมีสติหน่อยนะยากจัง
อืม หรือว่าหลังจากสามปีนั้นพอพอชงเสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นเราปังเลย
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่
อาจจะตอนนั้นอายุยี่สิบตอนนี้ตอนนั้นน่าจะไม่ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วมาฟังตอนไหนอ่ะ
อะไรนะครับ
แล้วมาฟังตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้มันก็แล้วแต่ dynamic ของชีวิตแล้วกันให้
เออ
ให้แบบว่าพระเจ้านำทางครับ
อย่างวันนี้เรามาร้องเพลงด้วย
ครับ
เป็นไงบ้างร้องเพลงในชุดนี้ปกติเราไม่ได้ใส่ชุดนี้ร้องเพลง
อ๋อครับ รู้สึกไม่ค่อยชินตาครับ
เออเออ
โอ้องค์ชายตกใจ ตกใจเล็กน้อย
แล้วมี step ไหมคะ
มี
step
เล่นเกมกับอะไร
อืม
สเต็ปสเต็ปอ๋อสเต็ปเต้น มีแบบว่าไม่ไม่ได้เตรียมเต้นมาหรอกเตรียมร้องอย่างเดียว
เออ
เต้นแบบว่า feel feel มันมา
อุ้ย
ใช่
เออตอนนี้คือถ้าแบบ feel มาสามารถเต้นได้แล้ว
<laughs>
สนิทกับร่างกายแล้วว่าสนิทกับร่างกายแล้วว่า
หมายถึงว่า step กับ concept กับเมโลดี้ไปด้วยกันมะ เธอไม่เนาะ
ปีม้า <laughs> ปีม้า ตอบไม่ออกก็ฮิๆไปก่อนปีนี้
ทำไมงั้นอยากให้ฝากเชิญชวนมาเที่ยว King Power กับตรุษจีนนี้
ครับตรุษจีนนี้นะครับใครแบบว่าไม่มีที่ช็อปไม่มีที่เที่ยวไม่มีที่กินนะครับมาที่ King Power นะครับก็ครบจบที่เดียวนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับก็มาร่วมช็อปของฟงของฝากกลับไปหาคนที่ต่างประเทศให้เพื่อนให้พ่อแม่ให้แฟนได้หมดเลยครับ
อืมที่ King Power
ที่ King Power ครับ
สกายรู้สึกไงว่าพอเปิดต้นปีมาใน X เขาจัดอันดับว่าสกายเป็น Friend of เยอะมากกับแบรนด์ luxury ทั้งนั้นเลย
เฟรนอฟ
Friend of เออลูกเราดีใจแค่ไหนเพราะว่า
ครับ
ลูกค้า choose เรา
อ๋อครับก็ดีใจครับเราก็แบบดีใจกับทุกโอกาสที่ที่แบบว่าลูกค้ามอบให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า I love my job ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นนะเดี๋ยวนี้เป็นนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ใครเนี่ย
เออ
สกายปะเนี่ย
เมื่อกี้สกายไปเมื่อกี้
ใช่ ทำไมอ่ะ
ใครอ่ะ
ทำไมอ่ะผมไม่ปกติผมไม่เป็นแบบนี้หรอ
เออ
โอ้โหดูดิ อ่ะดูอีกลองดูดิ
เรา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 
ลองอ่ะอ่ะรู้สึกไงรู้สึกไงลูกค้าชูดเรา
เรา อันนี้เมื่อกี้เขาไม่ทัน อ่า
โอ้โหโอ้โห I love working I love my job
อ่ะเมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้อ่ะเออ
เมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้ อันนี้คือสกายอันนี้คือสกายอันนี้เมื่อกี้ไม่ไม่น่า
หน้าดูน่าตกใจแล้วเนี่ย แล้วหน้าหน้าน่าตกใจหน่อยนะ
มันของดีมีเทคเดียวครับ
เออรู้สึกไงว่าที่ลูกค้าเขาไว้ใจเราในการ present แบรนด์ในแต่ละแบรนด์
ก็ก็ก็ดีใจครับรู้สึกแบบว่าดีใจกับทุกโอกาสที่ที่เข้ามาแล้วเราก็ ส่วนใหญ่คือเป็นคนโชคดีที่แบบว่าได้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเราใช้จริงอยู่แล้วมันก็เลยแบบว่ารู้สึกสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์เราได้ง่ายมากแล้วก็ เอ่อก็พยายามแบบศึกษาหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแบบบางครั้งก็แบบมีเขามีลายสินค้าที่ที่แบบบางงานเราอาจจะแบบเออยังยังไม่เคยเราก็แบบมาทำความคุ้นเคยอย่างเงี้ยครับก็พยายามเตรียมตัวเองให้ให้ดีที่สุดจะได้แบบว่าเออเขารู้สึก มันแบบ ลูกค้าเชื่อถือเออ
เออนั่นแหละพี่จะถาม
เอาตามความเชื่อมั่นเหรอ
สร้างความเชื่อมั่นอย่างวันนี้มาเป็นองค์ชายลูกค้าก็รู้สึกเชื่อมั่นนิด
กำลังจะถามอยู่ด้วยว่า
อ่า
นึงไม่ใช่กำมะลอไม่ใช่กำมะลอนะวันนี้เป็น
ระวาง potential ในการ present แต่ละแบรนด์ยังไง
potential ในการ present แต่ละแบรนด์เหรอครับก็ ก็อาจจะศึกษาปกติก็ ถ้าง่ายๆก็แบบกลับมา search Google ก่อนว่าเขาเป็นยังไงมายังไง จากประเทศอะไรอะไรเงี้ย
จริงๆส่วนไหนที่รู้สึกว่ามันยังเราอยากจะ present ว่าปีนี้เออถ้ามันได้มาสักหนึ่งตัวมันจะรู้สึกเออ
จริงๆก็ขาดอีกเยอะนะครับ
เดี๋ยวนะถ้าถ้าตอนนี้ประมาณโดยประมาณเอาประมาณ
สิบกว่า
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้คะ
สิบกว่าป่ะ แบรนด์ออฟ
ที่ออกไปแล้วก็น่าไม่ใช่ที่ออกไปแล้ว ที่เปิดเผยออกมาแล้ว
ที่มีที่ดูอยู่ที่อยู่
เออที่เปิดเปิด
รีวิวออกมาแล้วน่าจะ สิบ
สิบกว่า
สิบกว่า
สิบห้าสิบหกประมาณนี้
แล้วมีแบบที่ไม่เปิดอีก
ถ้าจำไม่ไม่แน่ใจครับ
อ่าแล้วที่มีจ่อรอคิวอีก
แล้วจะ
ร้อยกว่า
มีแปลว่ามีแบบที่ไม่เปิด
ไม่เออไม่ไม่ <laughs>
อ๋อนี่คือคำตอบใช่ไหม
ไม่รู้ confidential ไว้ก่อน
แต่
อ๋
ครับ
คนก็จะบอกว่าเอ้ยถ้าเยอะขนาดนี้แล้วมันก็รับไม่ได้แล้วสิ
อ
รับได้รับได้ครับบนโลกเรามีของใช้อุปโภคบริโภคเยอะแยะมากมายครับ ครับผม
สิ่งไหนที่รู้สึกว่าถ้าเหมาะถ้ามันอยู่บนร่างเราแล้วปุ๊บมันมันได้
เอ่อ โอ้ ผมหน้าผิว เครือข่ายโทรศัพท์ก็ยังได้อยู่ครับ
อะไรนะ
เครือข่ายเครือเรียกว่าเครือข่ายสัญญาณนะ
อ๋อ
ได้อยู่
อุ้ยดูดูปกติเป็นคนใช้ไหม
คนใช้ ไม่ครับวันนี้เป็นองค์ชายครับ
เป็นสายจิต
<laughs> แล้วก็ก็ได้หมดแหละจริงๆก็เอ่อ พร้อมพร้อมพร้อมทำความเข้าใจกับลูกค้าทุกท่านครับ
ถ้าคนจะมองว่าเป็นปีทองอีกหนึ่งปีของเรารู้สึกยังไง
ก็ผมว่ามันก็ ก็อาจจะเรียกว่าปีทองได้ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า อนาคตมันก็อาจจะมีปีทองกว่านี้ก็ได้นะใครจะไปรู้
ทองกว่า
ก็คือ
สมมติสมมติสมมติ
ปีปีทองที่สุด
manifest ตัวเองอ่ะ
อ่าในตอนนี้
อ่าครับก็เป็นปีที่รับงานเยอะที่สุด
เออเหรอ
หมายถึงหมายถึงว่างานอีเวนต์งาน
อืม
หมายถึงก็ทุกทุกอย่างครับปกติก็
ทั่วไปงาน
ซีรีส์ปกติเราก็รับแบบสองปีครั้งไงรอบนี้ก็จริงๆก็รับติดกันแต่แค่พอมันถ่ายแล้วแบบมันมี process production อะไรต่างๆมันก็กว่าจะ on air มันก็เลยอาจจะแบบดูหายไปปีนึงอะไรอย่างงี้หรืองานอีเวนต์อะไรเงี้ยบางครั้งก็แบบเมื่อก่อนก็แบบอาจจะไม่รับตอนนี้รับแล้วนะ
อย่างนี้แสดงว่าคำว่าสกาย introvert ไม่มีแล้วสกายคนนั้นได้ไป
เป็น
เออไม่อยู่แล้ว
ไปแล้ว
แล้วจริงๆก็มันก็เป็นเหมือนเดิมแหละผมว่าแค่มันเรียกว่าอะไรอะปรับเปลี่ยนตาม
เปิดปีโหมด
สภาพแวดล้อม
ตามอายุตามวิถีงานที่เข้ามา
ตามอายุ ครับ
แต่ปีนี้มีกี่เรื่องอะสกาย
ปีนี้ที่ถ่ายใช่ไหมครับหนึ่งสองน่าจะประมาณ สองถึงสามเรื่องครับ
แล้วจะได้ดูกันบ้างไหมภายในปีนี้
ปีนี้ได้ดูแน่ๆเรื่องหนึ่งครับ
เออ
ก็คืออู
ก็คือ
อืมตัวอื่นยังพูดไม่ได้
อู อู
อะไรเรื่องอื่นอ่ะ
เรื่องอื่นก็ไม่แน่ใจครับต้องรอเขาวางไทม์ไลน์มา
แต่แต่ละเรื่องคือเริ่มถ่ายทำหมดแล้ว
เรื่องอูเริ่มถ่ายทำใกล้แล้วครับใกล้ปิดกล้องแล้ว
อ่าแล้วเรื่องอื่นก็เริ่มยังเปิดกล้องยัง
เรื่องอื่นยังครับต้องจบไปทีละเรื่องก่อน ใช่
พี่นึกว่ามีการถ่ายทำซ้อนกันอยู่
ไม่ไม่ไม่จริงๆเป็นคนไม่ไม่ค่อยรับงานซ้อนถ้าเป็นซีรีส์นะครับ
อ่า
เพราะว่ามันแบบ ผมว่าโฟกัสยากอะหมายถึง เราต้องแบบถอด character หนึ่งแล้วมา character หนึ่งแล้วแบบ
เออการ in out ตัวละครใช่ไหม
เออแบบ skill แบบ multitasking แบบว่าไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งอะเออกลัวแบบเอา
อืม
character นี้ไปผสมกับ character นี้แล้วมันออกออกมาไม่ดี
อ่าก็เลยเป็นทีละเรื่อง
ใช่ครับ
ส่วนของงานที่เกี่ยวกับอีเวนต์หรือว่างานแสดงอะไรมากกว่ากันคะตอนนี้สัดส่วนสัดส่วนงาน
นะ
สัดส่วน
อืม
จริงๆก็ ไล่เลี่ยกันแหละผมว่าแค่ process ในการถ่ายซีรีส์มันแบบว่ายิงยาวกว่าไงแบบบางครั้งครึ่งปีสามเดือนสี่เดือนแต่อีเวนต์มันครั้งเดียวชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงจบ
ปีนี้ยังไหวใช่ไหมคะยังมีพลังสู้
สบายมากครับ
อืม
อ่ะพี่ก็ถามอีกเรื่องหนึ่ง
อุ้ยนี่ไง
เอาเออมีกล้ามแล้วเออเป็นยังไงบ้างไปออกรายการกับคนกล้ามใหญ่มารู้สึกยังไง
เนี่ยทำท่าพอดีเลยพอดีรู้ว่าจะถามเรื่องอะไร
วินเมธวิน
อ๋อวิน
ใหญ่ไหมใหญ่เขาใหญ่จริงไหม
สุดๆเบิ่มโอ้โหมโหฬารอลังการ
อืม อืม
อ่ะแต่เราน่าจะชินแล้วนะเพราะมาออกด้วยกันหลายครั้ง
ไม่แต่ไม่ไม่เคยเห็น ไม่ไม่เคยเห็น
เขาถอด
แบบใกล้ชิดอย่างนี้เหรอ
กายหยาบเขากับตาเนื้อเราไง
เออ
คือปกติเราเห็นจาก อินสตาแกรมส่วนตัวของท่าน
พอเราได้เห็นด้วยตาเนื้อของเรารู้สึกยังไงกับกล้ามวินเมธวิน
ผมว่าผมหัวใหญ่อะนะกล้ามเขาใหญ่กว่าหัวผมอีก
เป็นแรงบันดาลใจไหมเอามั่งเอาบ้าง
ไม่
อะไรนะ
ร่างทองเอาบ้างสกายร่างทองเอาบ้าง
มันมันมันแบบว่าทุกคนมันมี
วิธี
หุ่นในแบบที่ที่ตัวเองชอบอ่ะ
อ๋
อ่า
เออใช่
อ
เอออยากอยากเห็นสกายยืนใกล้สกายจะทำท่าไปงับ
เพราะหลายคนก็อยาก
อื้อหือมันเขี้ยว
ใช่ไหม เออมันเป็นยังไงมันเห็นแล้วมันเห็นแบบยังไงอย่างเงี้ย
มันเหมือนก้อนก้อนแบบ <laughs> ไม่แบบมันเหมือนแบบ เคยเคยเคยดูโลโก้ไงโลโก้แบบน้องน้องมิมิชลินอะที่แบบว่าเหมือนเหมือนเด็กเด็กเกิดอะเด็กเกิดใหม่แล้วแบบว่าแขนเขาเป็น
อ๋อไม่ใช่เออ เออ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  อ่ะ
เรียกว่าอะไร
เออเออเออ
เป็นบ้องบ้องเป็นก้อนก้อน
อ่ะเป็นเป็นเป็นก้อนก้อนตรงเออขนมปังอย่างเงี้ยเออ
เออมันแบบอยาก อยากงับ
แล้วเราคิดว่าเราจะงับเข้าได้ไหมเพราะว่าเขาแบบมันแน่นมากเลยนะ
ฟันน่าจะหักก่อน แข็งแกร่งแข็งแกร่ง
ไม่แต่คือเขาก็โชว์ในแบบโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง เรายังไม่ชินหรอทำไมเห็นด้วยตาเนื้อแล้วรู้สึกว่าแบบมันมันใหญ่กว่าในโซเชียลหรอ
มันมันดึงดูดอะเออ
มันดู
มันดึงดูดสายตาแบบว่าถ่ายรายการอยู่ว่าลืมสคริปต์แล้ว
เออเออแล้วอย่างเราทำไมเราไม่โชว์ไอ้นี่กับเขาเพราะว่าเราก็ต้องเล่นไอ้นี่ของเขาไว้บอร์ดกับเขา
เออ
เราสู้เขาไม่ได้อะเราแบบ
แต่เธอออกกำลังกาย
ตัวเล็กตัวน้อย
บ่อยมากเลยนะ
ครับ
เออ
เราก็เป็นคนเข้ายิมประจำอยู่แล้วนะ
เข้าเข้า
ไม่มีบ้างเลยเหรอ
อืมให้เขาโชว์ไปแล้ว
ไม่ปกติเราปกติเราไม่เคยยอมแพ้นะ
อะไรนะ
เราปกติเราก็เขาเขาฟิตมาเขาบอกว่ากล้ามมีกล้ามถึงจะชนะทำไมเราถึงไม่แบบไป
ไม่เราเวใครเวมันครับ
อืม
อ่ะแล้วเวสกายเป็นแบบ
เออเออเออ
ไม่บอก
คือแล้ว
ถ้าสมมติว่าเขาเด็ดที่แขนแล้วเราเด็ดที่อะไร
เออเอออ่ะ
แค่ชื่อยังไม่พอเหรอครับ
อ๋อ เอาสิเอาสิ
ที่ความมั่นใจ
เอาสิ
หล่อ smart
<laughs> ไม่เอาสิ
เออ
ไปไปเรื่อย
เธอเลือกคู่ปรับได้ดีนะ
ทำไมครับ
เธอเลือก พี่เป็นทาวินเลยนะ
เออ
เออเลือกคู่ปรับได้ดี
ครับ
แล้วจะได้เห็นไหมคะมีมีโอกาสที่จะได้เห็นแบบว่าเออสกายร่างทองอย่างที่แบบใครๆเขาพูดกันไหม
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
แล้วมีแล้ว
ยังไม่บอกอ่ะ รอติดตามรอติดตาม
อ่ะแปลว่ามีถ้าไม่บอก
เออถ้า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 อย่างนี้แสดงว่ามีจะได้เห็นกัน
มาช้อปปิ้งที่ King Power ได้นะครับผม สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับผม
พรุ่งนี้สกายถอดให้ดูเลย
เพราะเดี๋ยวจะมี ขึ้นคอนเสิร์ต
อ๋อใช่ครับกับ จี ดี เอช ครับก็ เรียนเชิญนะครับก็ไม่ไม่ได้แบบว่ามาเจอพี่ๆน้องๆที่
เออเป็นไงบ้าง
จี ดี เอช นานแล้วก็ รอบนี้ได้กลับมาเจอกันก็เดี๋ยวน่าจะสนุกแน่นอน
เออเขาโทษเขาไม่ออสตานะสกาย
ออเคสตราใช่ไหม
ใช่เออเราเราเตรียมตัวยังไง
ก็เดี๋ยวน่าจะได้ไปทำไม <laughs> ทำไมครับ
ไปใน part นักแสดง
เก่งเออ
อ๋อหมายถึงให้ผมไปเล่นสีไวโอลินอย่างเงี้ย
ไม่หมายถึงว่าเราต้องร้องกับวงออร์เคสตราเออเขาเออ
ได้ครับ
เอ๊ะ
ได้
ไม่แต่เห็นไปรวมตัวกันนี่ล่าสุดคือไป
ได้ เออ
ไปรวมตัวแก๊งกันมาเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ใช่ก็ไป
รำลึกถึงความหลังไหม
reunion ครับไปแบบว่าเอ่อคุยสัพเพเหระอัปเดตชีวิตกันครับ
เออ จริงเหรอ คือปกติ
รู้สึกเหมือนแบบว่า ห้าสิบแล้วป่ะ อัปเดตชีวิต ครับ
จริงๆสกายคิดว่าใครเปลี่ยนไปมากที่สุด
เปลี่ยนไปมากที่สุดไม่ไม่มีใครเปลี่ยนเลยคือทุกคนเหมือนเดิมเลยคุยกันอะไรก็แบบว่าเออมันก็คุยกันคลิกเร็ว แบบไม่ต้องยังไม่ไม่มี ice breaking ขึ้นมาเลย ไม่ไม่มี ice ice wall ขึ้นมาเลยมันมันแบบไม่ต้อง breaking เลย
ก็คือไปแบบว่าการ reunion ครั้งนี้ก็คือแบบเพราะว่าคอนเสิร์ตหรือเปล่าใช่
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ก็นัดกันคือคุยกันว่าแบบเอออยากนัดกันทุกทุกๆสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้เหรอคิวแต่ละคนไม่ธรรมดา
ก็มีก็ก็สร้างกลุ่มกันมาแล้วก็คอย
ไปเช็คกัน
ถามไถ่กันนะว่าแบบตารางงานอันไหนใครว่างอะไรยังไงบ้างใช่
การนัดครั้งนี้ใช้เวลานานแค่ไหน
นานโขไม่รู้ไม่รู้เท่าไหร่แต่นานโขอยู่
โอ้โ
ใช่ครับ
รู้อายุเลยเนี่ย
ห
ใช่แต่ก็นัดนัดมาสองรอบแล้วนะมันก็เป็นไปได้ไง
จริงเหรอนานมากเลยเหรอกว่ากว่าจะได้รวมตัวกันแบบ
possible นานนะ
อันนี้ก็เกือบครบเนาะแต่มันก็ยังไม่ได้ครบ
ก็จริงๆก็ขาดอีกเยอะครับอืมอันนี้แค่เมื่อกี้ ไม่ถึงสิบคนเอง ประมาณสิบคนนะประมาณครับ
นัดกันครั้งหน้าก็คือต้องเริ่มนัดตั้งแต่ตอนนี้
เพราะว่าอีกสามเดือนข้างหน้า
จริงๆมันมีแผนเยอะมากครับอย่างที่เขาไปดำน้ำกันตอนแรกก็ชวนกันไปแต่ว่าเวลามันไม่ตรงกันนะครับ
ใครฮอตสุดใครคิวฮอตสุด
พี่ยงครับ จริง
จริงเหรอ
แป๊บนึง
จริงเหรอ
ถ้าสกายตอบอย่างนี้ไม่มีใครกล้าถามต่อเลย
ๆอ้าว
จริงเหรอพี่ยงคิวเยอะสุดเลยยากสุดเลยเหรอ
เยอะมากเขาโหเขาประชุมทั้งวันทั้งคืน
เขามีลูกเยอะอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ลูกเยอะมากครับ
อ่ะโอเคไหมคะ
โอเคครับสกายลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำท่าแบบเมื่อกี้ใหม่
ข้างไหน
ไอ้เริ่มไอ้เริ่มไอ้เริ่มยังเออ
เร็วเร็ว
ค้างไว้ค้างไว้ก่อน
เนี่ยเร็ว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 เอาเมื่อกี้ด้วยเอา acting เมื่อกี้ด้วย
เออกล้องนี้กล้องนี้เออกล้องนี้เอามองกล้องด้วยมองกล้องเออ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 สกายสามขวบ
ฝั่งนี้